สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนอินทผลัมอากง ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสิงห์บุรีกำลังมาใหม่มาแรง และเราพบกับเจ้าของสวนเลยค่ะ พี่เลียมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวยมากเหมือนเดิมนะอ้อเนอะ
โอ้โฮ
ใช่ใช่ใช่
พี่เลียมเป็น
ขอบคุณค่ะ
สาวสองพันปีค่ะพี่เลียม
ใคร มีใครบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่เลียม
พี่เลียมนี้ก็คือว่าเป็นเจ้าของโรงสีเปี่ยมทรัพย์เปี่ยมสินถาวรนะคะ
จ้ะ อืม
โรงสีข้าวที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้แล้วก็จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ใจบุญด้วย
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังงานบุญทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องร้องขอ
ทุกงาน ทุกการกุศล
ใช่ค่ะ
ขอพี่เลียมพี่เลียมไม่เคยปฏิเสธ
ไม่มีคำว่าไม่ได้เลยค่ะ ได้หมดใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พี่เลียมพี่เลียมมาทำสวนอินทผลัมเมื่อไหร่ยังไง และมีเนื้อที่เท่าไหร่คะพี่เลียมคะ
เนื้อที่ 15 ไร่จ้ะ
อืมสักกี่ต้น
อ่า มีสัก 200 กว่าต้นค่ะ
โอ้โห
แล้วคือผลผลิตนี้เราเข้ามาปีที่หนึ่งหรือปีที่สองคะพี่
ปีที่ 1 มีนิดหน่อย แล้วปีนี้ปีที่ 2 จ้ะ
ได้ข่าวว่าปีได้ข่าวปีที่หนึ่งไม่ขายเลยนะ
เยอะเลย
ไม่ได้ขายนะคะ
คะบาทเดียวก็ไม่ได้นะคะ คือแจก
แจกหมด
แจกหมด
ค่ะ
เอ้ยเราไม่ได้รับแจกเลยอะปีนี้มา
ค่ะ อ๋อไม่ ปีนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ผลตอบรับดีไหมคะพี่เลียม
ก็ดีนะ
ผลผลิตดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราชิมแล้วหวานมากเลยด้วย
ค่ะ
ใช่
จ้ะ
แล้วเมื่อกี้มาลูกค้าแน่นเลยออเดอร์เพียบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่กว่าจะกว่าจะถึงคิวเรา
พี่เลียมบอกขายสนุกสนุก
กว่าจะถึงคิวเราเนี่ย
สนุกค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ เราต้องมายืนรอนานมากอะค่ะ
พี่เลียมคิดยังไงถึงทำอ่ะอินทผลัม
ก็
เหมือนจะว่าง
อืม
ไม่ว่างเลย
ก็ พอดี
อืม
มันต้อง มัน เรามีที่อยู่แล้ว
จ้ะ
มีร่อง มีร่องน้ำที่เราจะต้องมาทำบำบัดน้ำเพื่อเอามาใช้ต่อ
จ้ะ
ตอนนี้ที่ว่างเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์
อื
ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะปลูกอะไร
ม จ้ะ
ก็ 2 2 คนตายายกับเฮียก็
ขับรถแต๊ก
ขับรถไป ขับรถไปแล้วไปเห็นสวน
อืม
ต้นอินทผลัมของคนอื่นน่ะอุ๊ยต้นอะไรนี่สวย
อินทผลัม อืม อุ้ย
เออ สวยมาก ก็ว่างี้ แล้วก็วันนั้นก็ไปเจอคนอื่น คนอื่นเขาก็บอก แล้วก็กินได้
อืม
โอ๊ย อย่างงั้นปลูกไอ้เนี่ยแหละ
เออ
เราก็ได้มากินได้ ไม่คิดว่าจะได้ขาย ไม่คิดว่าจะอะไรคิดว่าจะกินอย่างเดียว
อืม อ๋อกินไม่หมด
ๆซึ่งเป็นของของโปรดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นของโปรด
นะคะ ค่ะ
จ้ะ
อืม ก็คืออยากปลูกไว้กินเองจะลองกินเองกลายเป็นเยอะเกิน
นี่แหละค่ะ ค่ะ
ที่ที่จริงคือจะ
ไป
ค่ะ
เลยต้องขาย
กินเองค่ะ
จะกินเองค่ะ
กินไม่หมดนะคะ
กินเองค่ะ ก็ก็เลยต้องแจกไงคะ
ค่ะ จะแจกแจกก่อนแล้วมาขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ มีความสุขไหมคะ พอมาทำตรงนี้
มีความสุขค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย
วัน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 ๆอยู่แต่สวนอินทผลัม
หมุนอยู่ตรงเนี้ย
ลองลองได้สัมภาษณ์กันมาแล้วรอบหนึ่งคือตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเลี้ยงยิ่งกว่าลูกอีกอะค่ะ
อืม เหรอฮะ
คือไม่ไปไหนเลย
ค่ะ ค่ะดีค่ะก็เป็นเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาส่วนหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรี
อืม
ของเรานะคะ แล้วก็ทำให้คนที่มาจังหวัดสิงห์บุรีนั้นได้ซื้อผลไม้ที่ ที่กำลังมีชื่อเสียง
ค่ะ
นะคะของเรามีชื่อเสียงนี่อินทผลัม
อันนี้เน้นคุณภาพด้วยนะคะ
ทีเดียว
เพราะว่า
เนาะ
ใช่ค่ะ
รสชาติหวานมากเลยแล้วก็
หวานชิมแล้ว
ใส่ใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ให้หวานค่ะ
แล้วก็เห็นทางสมาพันธ์
ถ้า SME
SME สิงห์บุรีจะจัดงานวันที่หนึ่งพี่เรียมมาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ไปค่ะ
ค่ะ
อืม
คืออย่างนี้นะคะ ทางสมาพันธ์ SME สิงห์บุรีเรานะคะ ก็ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการที่ทำปลูกสวนอินทผลัมในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยสวนอินทผลัมเนี่ยคือมีจำนวนเยอะเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ราคาของอินทผลัมเนี่ยตกต่ำลงนะคะ ทางสมาพันธ์ SME ก็เลยมานั่งคุยและปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงนะคะให้ให้ตลาดของอินทผลัมเนี่ยขายขายไปสู่ต่างจังหวัดได้ด้วย แทนที่จะอยู่แค่ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็เลยมาประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือกันในในช่วงนี้คือเราเริ่มช้าไปนิดนึงเพราะว่าทางเราเนี่ยเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการชุดใหม่ ก็เลยจะทำพิธีการบวงสรวงให้กับพระพรหมพระอินทร์นะคะขอประทานภัยพระอินทร์เพราะว่าอินทผาลัมชื่อฟังชัดๆเลยนะคะ อินทะก็คือองค์พระอินทร์ผาลัมหมายถึงผลไม้ เอามารวมกันคือผลไม้ของพระอินทร์และพอดีจังหวัดสิงห์บุรีเราเนี่ยมีพระอินทร์อยู่ที่อำเภออินบุรี มีที่เดียวในประเทศไทย ก็เท่ากับว่าเราอะสามารถที่จะบวงสรวงถวายอาหารเนี่ยผลไม้นี้ให้กับองค์พระอินทร์ได้ที่ที่อินบุรีเราเลย เราไม่ต้องไปที่อื่นเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าเรามีทุกอย่างครบในจังหวัดสิงห์บุรีนี้แล้วค่ะ ก็เลยว่าเราจะมาทำพิธีบวงสรวงกันในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะ โดยเชิญชวนทุกสวนในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีมาร่วมกัน โดยแต่ละสวนก็จะตัดตัดตัดอินทผลัมเนี่ยมานะคะสวนละหนึ่งสองเขาเรียกอะไรคะทลาย
หวงทลาย
ทลายค่ะ
ค่ะ เอามาร่วมในพิธี
ทลาย
บวงสรวงองค์องค์พระอินทร์กัน แล้วก็เสร็จแล้วก็จะแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมพิธีนะคะ เพื่อเอาไปเป็นผลไม้มงคลค่ะ
ห้องเนี้ยเย็นมากเลยชอบมากเลย อินทผลัมก็ชอบห้องแอร์เหมือนกันใช่ไหมคะพี่เลียม
ใช่ค่ะเพื่อรักษาคุณภาพค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
โอ้มันจะยังคงรสชาติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เหรอฮะ
แล้วก็เขาจะไม่เหี่ยว
เขาจะไม่เหี่ยว
จะ
ที่สำคัญ
เก็บได้คงทน
อืมและนี่ที่เก็บอยู่ตรงนี้เนี่ย
จ้ะ
มีคนจองแล้วหรือยังคะ
ไม่อีกค่ะเดี๋ยวก็มารับอีกค่ะ
เขาจองเป็นตุ่มเป็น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 ทลายอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ บางบางคนก็เป็นทนายบางคนก็
อ๋อเป็นกิโล
เป็นเป็นกล่องไป
หมดไหมคะ แต่ละวันหมดไหมคะ
หมดค่ะ
ขายวันหนึ่งประมาณกี่กิโลคะ
ก็ไม่มากแล้วอันน่ะ
สองสามร้อยโล
สี่สิบร้อยไม่ไม่ถึงขนาด
อ๋อเหรอ
เหรอคะ
นั้นนะคะ เราไม่ได้ส่งเยอะก็ประมาณสี่สิบห้าสิบโลได้
ค่ะ ค่ะ เหนื่อยไหม
ฮะโอ้สนุกค่ะ
น่ารักจัง
กินอินทผลัมทั้งวัน
แล้ว
ชิมทั้งวันใช่ไหมคะ
แล้ว เอาตังค์ไปเก็บที่ไหนล่ะคะตังค์ก็เยอะแยะแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อันอันนี้เราจะมีอ่าอ่ามีเทคนิคในการเก็บไหมคะอินทผลัมเนี่ยเราต้องดูว่าตรงไหนแก่ไม่แก่อ่อนอร่อยอ่า
ค่ะ อ๋อมีค่ะมีค่ะแล้วหมอก็รู้แล้วค่ะแกแต่ช่วงเนี้ยส่วนใหญ่จะแก่
อันเนี้ย
แก่เยอะจ้ะ
ลูกเนี้ยจะอร่อยมากเลย
อ่าลองสิคะลองสิคะ
ไม่เชื่อลองกินสิ ได้ไหม
อนุญาตเลยค่ะอุ๊ย
เท่าเท่าที่เท่าที่รู้มาก็คือเขาบอกว่าต้องดูลูกที่ลาย
อร่อยมาก
อ่าไล่
ที่ลายแล้วก็เป็นสีน้ำตาลกว่า
เนี่ย มีเนี่ยเนี่ยมีอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะเราไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
สด
ไม่ได้
ฉีดเร่งสีค่ะเรา
อร่อย สดจริงๆอยู่ห้องเย็นนี่อร่อย
ถ้าเราจะสั่งสั่งซื้ออินทผลัมเนี่ยเราทำไงคะ
สวนอากงบอกเบอร์ติดต่อ
ค่ะก็ มีเบอร์อยู่ค่ะ
สวนหนึ่งที่กำลังมาแรงอย่างที่บอก แล้วก็เอ่อสร้างชื่อเสียงกับจังหวัดสิงห์บุรี ถ้ามาสิงห์บุรีในช่วงนี้ต้องกินอินทผลัมค่ะ และตอนนี้สมาพันธ์ SME สิงห์บุรีก็จะจัดงานสำคัญที่ท่านประธานบอกเมื่อสักครู่ ก็คือวันที่ 1 สิงหาคมที่บริเวณพระอินทร์ที่จังหวัดเอ่อที่อำเภออินบุรีนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการรวบรวมเอ่อสวนอินทผลัมของในจังหวัดสิงห์บุรีเราเนี่ยมาร่วมกันที่จะบวงสรวงพระอินทร์นะคะซึ่งเอ่อเป็นสิ่งสักการะบูชา
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่นับถือของคนสิงห์บุรีเรา แล้วเป็นการประชาสัมพันธ์อินทผลัมของจังหวัดสิงห์บุรีด้วย ก็เรียนเชิญชนะท่องเที่ยวนะคะ และคนสิงห์บุรีไปรวมตัวกันที่นั่น เพื่อที่จะไปสักการะพระอินทร์แล้วก็มาสนับสนุนสวนอินทผลัมของสิงห์บุรีกันค่ะส่วนอากงไปแน่นอน
ค่ะ
พี่เลียมคนสวยของเราไปแน่นอน พบกันใช่ไหมคะพี่เลียม
กันค่ะ
พบค่ะ
ขอบคุณมาก ๆค่ะเจอกันค่ะขอบคุณ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ